สวัสดีครับพี่น้อง นี่สิแม่แกงเห็ดขม ตะขมอำลำดีแท้
แกงหลายนี่เอามาให้ขึ้นเทใส่กัน ขมใส่กันอำลำเลย
จักสิอำลำสิได้เทถิ่ม
แซ่บ เห็ดเผิ่งขมแซ่บ
อันนี้กี่เห็ดหยังนี่
นี่เห็ดไข่เห็ดปวก ตำ
ปาด คือดอกใหญ่งามแท้วะ หน่อไม้ไว้เฮ็ดหยังคะนี่
หน่อไม้สิต้มฝากลงกรุงเทพฯ ต้มไว้
ฟ้าวกี้ฟ้าวตำเด้อ อีอิงสิกินเบิดก่อน
<laughs> มื้อเช้าว่าสิตำแล้ว มาอุ่นไว้อย่างดี เห็ดดอกใหญ่ๆ กินผู้เดียวเบิดตัวนี้
เหลือแต่ถ้วยแล้วเนาะ
เสียตัวนะ
ถ้าสิจ่งไปให้ผู้อื่นกินนำ
ว่าก็ว่ามันอุ่นให้กินบ่นั้นว่า
บัดรุ่นไปหาได้อิงเห็ดนั่นก็สิกินผู้เดียวเบิด
ก็ว่ามันอุ่นให้กินบ่นั้นว่า มันเข้าข้างมัน
อุ่นไปถ้าตำตัวเนาะ
เนี่ยว่าสิอุ่นไว้แต่ตำแล้ว แก้วก็จี้ไว้แล้วอย่างดี
กินเห็ดไข่ก็หอมแท้
สดลวด
แม่
เออ หาบ่มีสิทธิ์กินแล้ว เล่นแล้ว
มึงกินเบิดผู้เดียวแล้ว มึงบ่ต้องมากินอีกเลย
หน่อยแล้ว ว่านได้มาเบิดหน่อยกินผู้เดียวเบิดเลย
สองดอกนึงก็กินไปสองดอกนี่ล่ะ
สองดอกสตี้ เห็ดปวกดอกใหญ่ๆ
ให้มากินสองดอกใหญ่ไหม
เออ เห็ดไข่ก็สองดอก เห็ดปวกอีกดอกใหญ่ๆ กินผู้เดียว
ถ้วยบ่ได้กิน กินแค่ได้ซึ้ง
เอา มันก็มีแต่ในซึ้งเท่านั้น เอามาอุ่นไว้นะ อุ่นสิตำใส่แก้วตัวนั้น
ตักอันนี้มากินกันมันสิขมส่ำใด แกงเห็ดขมค่ะ แกงเห็ดขมยั่วๆ น่องไก่ แต่แซ่บบ่ ไปกินกัน